รัฐสภาช่วยประชาชนวันนี้มีนายกิตติภณ ปานพรหมมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐมพรรคประชาชนหารือถึงปัญหาจุดกลับรถบริเวณถนนหมายเลขสามเจ็ดห้าช่วงแยกทุ่งพิชัยตำบลห้วยพระอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมไม่มีสัญญาณไฟจราจรเกรงจะเกิดอุบัติเหตุกับประชาชนเพราะถนนสายนี้เป็นถนนสายหลักมีการสัญจรไปมาเป็นจำนวนมาก
อันตรายจากจุดกลับรถนะครับถนนทางหลวงสามเจ็ดห้านะครับเป็นแยกทุ่งพิชัยครับบริเวณนั้นนะครับเป็นช่วงกลับรถที่มีขนาดกว้างกว่าปกติครับทำให้เกิดการสัญจรข้ามไปมาระหว่างถนนสี่เลนนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับซึ่งเป็นซอยทะลุที่ต้องส่งนักเรียนนะครับไปยังโรงเรียนวัดทุ่งพิชัยด้วยนะครับและเนื่องจากยังไม่มีสี่แยกไฟแดงครับทำให้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุครับจึงเรียนไปยังอธิบดีกรมทางหลวงนะครับและแขวงทางหลวงนครปฐมครับให้เร่งแก้ไขปัญหานะครับติดตั้งสี่แยกไฟจราจรนะครับรวมถึงออกแบบให้มีความปลอดภัยนะครับ
ด้านนายธนพัฒน์ ศรีชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยโสธรพรรคภูมิใจไทยขอให้กระทรวงมหาดไทยพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำกกกุงตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรซึ่งรัฐบาลก่อสร้างให้กับประชาชนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แต่ปัจจุบันขาดการดูแลรักษาจนสภาพเสื่อมโทรมอย่างหนักอีกทั้งคันดินตามแนวถนนก็ทรุดตัว
ขอพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำกกกุง ตำบลหนองแหน อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร สร้างขึ้นโดยรัฐบาลสร้างให้ราษฎรเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อนำน้ำไปใช้ประโยชน์ในเขตพื้นที่ดูแลของอบต.หนองมีหนองแหนนะครับ ความจุ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ อดีตเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แต่ปัจจุบันไม่ได้รับการดูแลทรุดโทรม กับผมจึงอยากฝากท่านประธานไปยังกระทรวงมหาดไทยให้เร่งผลักดันงบประมาณและเร่งดำเนินการเข้ามาปรับปรุงแก้ไขถนนทางเข้าและส่งเสริมพัฒนาสถานที่แห่งนี้ให้กลับมาเป็น สถานที่ท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งครับ
ปัญหาของประชาชนไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็เป็นเรื่องสำคัญรัฐสภาจึงขอเป็นสื่อกลางไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขเป็นการด่วน